จีนขอสนับสนุนกัมพูชาอย่างมั่นคงในการปกป้องอำนาจอธิปไตยของชาติ ความมั่นคงและผลประโยชน์ด้านการพัฒนา และจะเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ในการพัฒนาของกัมพูชา ปรากฏว่าพอมีการโพสต์ข้อความเหล่านี้ออกมาเนี่ยท่านผู้ชมครับ ก็มีผู้ใช้ Facebook เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นประโยคนึงบอกว่าก่อนที่คุณจะพูดสิ่งนี้เนี่ย ทูตจีนประจำกัมพูชาคุณแน่ใจหรือยังครับว่าสีจิ้นผิงจะเห็นด้วยกับคำกล่าวเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานี้ หรืออย่างประโยคต่อมานะครับเขาบอกว่าประเทศไทยจะปกป้องอธิปไตยเหนือดินแดนของตนจากผู้รุกรานด้วย ประโยคต่อมาบอกว่าโอเคฉันรู้แล้วว่าใครเป็นผู้จัดหาอาวุธให้กับชาวเขมร แล้วก็ประโยคต่อมาบอกว่าจริงเหรอทำตัวดีแต่ตีสองหน้าจริงเหรอนะครับ ส่วนทูตจีนในบ้านเราครับ เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย เมื่อวานนี้ได้เข้าพบกับนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับโดยเพจ Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศของไทยเรา Ministry of Foreign Affairs of Thai Kingdom รายงานบอกว่านายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้เชิญนายจางเจี้ยนเว่ย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เชิญมาหารือเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ขอบคุณที่จีนมีบทบาทสร้างสรรค์ในการพยายามคลี่คลายสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยการสนับสนุนให้ไทยและกัมพูชาพูดคุยหาทางออกร่วมกันอย่างสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคี